โอมสิโนราชา เทวะ ตากสิน มหาราช สวัสดีครับ ผมอาจารย์เลิศบุรพา ในรายการไชยานุภาพกับจิตวิญญาณที่เหลืออยู่ทางช่อง MVTV หมายเลข 104 ทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป และในเฟซของ PEACE TV ท่านทั้ง Facebook ของ PEACE TV แล้วก็ทั้งหน้าจอท่านเลือกชมเอาแล้วก็ ขยายผลกันไป อย่างน้อยๆในรายการนี้ ไม่ทรยศต่อประชาชน ผมก้าวข้ามทุกอย่างหมดแล้วผมก็ทำรายการโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะช้าหรือไวผมก็ต้องตาย แต่ผมตายอย่างอยาก มีศักดิ์ศรี คืออยากตายอย่างมีศักดิ์ศรี เท่านั้นเองของความเป็นคน เอาละ ทำไมผมขึ้นต้นด้วยโอมสิโนราชาเทวะ ได้กล่าวพระนามขององค์มหาราชผู้กู้แผ่นดินก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช ผมเคยพูดแล้วว่า ตำนานของพระเจ้าตากสินนั้นผมยังไม่ได้ปิดคัมภีร์สนิทเสียทีเดียวทั้งที่ผมพูดถึงบทสุดท้ายไปแล้ว แต่มันยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันจะมีอรรถรส องค์ประกอบ และแฝงไปด้วยคติธรรม โดยธรรมชาติ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่ก่อนอื่นนั้น ในตำนานเรื่องราวของมหาราชผู้กู้แผ่นดิน ขออนุญาตถอดแว่น เพราะเรื่องนี้มันอยู่ในจิตวิญญาณผม ในตำนานของมหาราชกู้แผ่นดิน ที่ผมได้พูดเป็นตอนๆเกี่ยวกับเรื่องราว ของพญาตาก ทำไมผมจึงต้องเปิดคัมภีร์ปฐมบท ของคำอธิษฐานจิต ณที่ค่ายวัดพิชัย ทำไมผมต้องเปิดปฐมบท เพราะว่าผมไปเยือนที่วัดพิชัย ที่จังหวัดอยุธยา ก็คือวัดพิชัยสงคราม สมัยก่อนนั้นก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกนั้นก็คือค่ายหนึ่ง ของพญาตาก ซึ่งตอนนั้นมีตำแหน่งคือเป็นพญาตาก ได้มาตั้งค่ายณริมฝั่งแม่น้ำป่าสักด้านทิศ ตะวันออก ตรงข้าม กับกำแพงเมือง ทำไมเพราะอะไรผมจึงพูดถึงเรื่องนี้ ในช่วงสำคัญสำคัญนั้น มันจะลืมเลือนไม่ได้จะต้องพูดถึง นั่นคือการยกทัพ และความสำคัญของค่ายวัดพิชัยเนี่ย คือคนไทยเราเนี่ยยังไม่เข้าใจ เฉพาะแฟนคลับของพระเจ้าตากสินยังไม่เข้าใจ ส่วนมากจะกระโดดข้ามไปตอนนู้นตอนนั้นตอนนี้ แต่แรงอธิษฐานจริงๆให้รอดชีวิตออกไปแล้วกลับมากู้บ้านกู้เมืองเกิดขึ้นณที่วัดแห่งนี้นั่นคือวัดพิชัยสงครามหรือค่ายวัดพิชัย แรกเริ่มเดิมทีท่านผู้ชมครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ค่ายที่ล้อมเมืองกรุงศรีอยุธยาเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2309 มาพ.ศ. 2310 เนี่ย คือเวลานับมาปีกว่าที่กรุงศรีอยุธยาถูกล้อมเมืองและต้องพ่ายแพ้ และล่มสลายเนี่ย ท่านทราบไหมพม่ายกมาเท่าไหร่ ทั้งเหนือและใต้โดยนีเมียวศรีหบดียกมาทางเหนือ มังมหานรธายกมาทางใต้ตีหักตั้งแต่เหนือลงมาแล้วตักใต้ลงมาแล้วมาล้อมกรอบที่กรุงศรีอยุธยา ในบันทึกจดหมายเหตุครั้งนั้นได้บันทึกไว้ว่า ในศึกสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนี้ ค่ายใหญ่มีอยู่สองแห่งคือค่ายศรีกุและค่ายโพสามต้น เป็นค่ายที่ยกทัพมากันคนละทาง แล้วมาตั้งค่ายไว้ส่วน ก่อนที่จะตั้งค่ายอื่นล้อมเมือง ซึ่งมีมากกว่าถึง20กว่าค่ายท่านผู้ชม พม่าตั้งค่ายเนี่ยล้อมเมืองกรุงศรีอยุธยา20กว่าค่าย ที่มาที่ไปของแต่ละค่ายนั้นมีที่ใดบ้าง รวมทั้งค่ายที่กรุงศรีอยุธยาตั้งรับและโดนตีแตกยึดค่ายไปใช้เป็นค่ายล้อมเมืองกรุงศรีอยุธยาอีก ค่ายที่ล้อมเมืองกรุงศรีอยุธยามีดังนี้ 1. ค่ายศรีกุ 2. ค่ายโพสามต้น 3. ค่ายวัดนางชี 4. ค่ายวัดกระโจม 5. ค่ายวัดมณฑป 6. ค่ายวัดสามพิหาร 7. ค่ายวัดเจดีแดง 8. ค่ายพเนียดของช้าง 9. ค่ายวัดแม่นางปื้มซึ่งพม่าทำกองดินยกสูงทำปืนป้อมสูงยิงปืนใหญ่เข้ามากรุงศรีอยุธยาตรงนี้เป็นค่ายที่ ใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าหนักที่สุดคือค่ายวัดแม่นางปื้ม 10 ค่ายวัดหน้าพระเมรุ 11 ค่ายวัดศรีโพ 12 ค่ายวัดท่ากาล้องนี่ก็เช่นเดียวกัน ค่ายวัดท่ากาล้องนั้นก็ระดมยิงปืนใหญ่เข้ากรุงศรีอยุธยาตลอดเวลา 13 ค่ายวัดกษัตรา 14 ค่ายวัดลาดบุรี 15 ค่ายวัดพลาชัย 16 ค่ายวัดตามุก 17 ค่ายวัดสุเรน 18 ค่ายวัดชัยวัฒนาราม 19 ค่ายวัดกระชาย 20 ค่ายวัดแดง 21 ค่ายวัดหนังกรวย 22 ค่ายพุทธไทยสวรรค์ สำนักพุทธไทยสวรรค์ก็ถูกยึดและตีแตก ตอนหลังพม่าก็เอามาทำเป็นค่าย เพื่อปิดล้อมกรุงศรีอยุธยานั่นคือสำนักพุทธไทยสวรรค์ 23 ค่ายวัด นักบุญโยเซฟ 24 ค่ายโปรตุเกส 25 ค่ายคลองสวนภู 26 ค่ายวัดภูเขาทอง เห็นไหมครับ ค่ายเหล่านี้คือค่ายที่ตั้งล้อมเมืองกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีค่ายที่กรุงศรีอยุธยาตั้งรับศึกนอกเมืองและถูกตีแตกพ่ายไปจนนำไปเป็นค่ายในการโจมตีกรุงศรีอยุธยา ซึ่งทำให้กรุงศรีอยุธยาพ่ายศึกสงครามและนำไปสู่การล่มสลายลงของกรุงศรีอยุธยา ทำให้มีผู้คนล้มตายลงอย่างมากมายและได้รับความทุกข์ยากลำบากเป็นอันมาก ค่ายที่รบกันอย่างดุเดือดมากคือค่ายวัดชัยวัฒนารามที่รบกันอยู่หลายเพลาหลายคืนก่อนที่จะเสียค่ายให้แก่ข้าศึก ทุกค่ายโดนถูกตีแตกหมด แต่เหลืออยู่ค่ายเดียว นั่นคือค่ายวัดพิชัย ที่พญาตากนั้นดูแลรักษาอยู่ ข่าวการศึกรอบกรุงศรีอันนั้นเข้าหูตลอดเวลาว่าแต่ละค่ายละค่ายนั้นโดนถูกตีแตก พม่ายึดครองไปทั้งสิ้น ก็เหลือแต่ค่ายของพญาตาก เหลืออยู่ค่ายเดียว ท่านผู้ชมครับ พักสักครู่ โอมนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะอธิอิมัสมิงกาเยเกสาโลมานาคาทันตา ตะโจ เอหิปทวีพรหมาเอหิอาโป อินทรา เอหิเตโช นาลยะเอหิวายโย อิสะโอม น้ำมันครอบจักรวาลเจ้าภูผา ตั้งแต่เส้นผมยันไปเท้า ยาทาภายนอกทั้งปวดเกากระดูกทับเส้น ปวดข้อปวดเข่าปวดนิ้วมือนิ้วเท้ามือชาเท้าชาปวดเอวปวดหลังแผลกลายแผลสดลิดสีดวงทวารประสานกระดูกปรับสมดุลกล้ามเนื้อเอ็นกันสัตว์มีพิษและผดผื่นคันทั้งหลายแปลพูดผีปีศาจน้ำมันมนสมุนไพรเจ้าภูผาของอาจารย์เลิศบุรพาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นโอม นะโมพุทธายะ เอาละท่านผู้ชมเบรกที่สอง นี่คือทำไมเหตุใดอาจารย์เลิศจึงเข้ามาทำปืนใหญ่ถวายที่วัดพิชัย ตามภาพที่เห็น ผมนะได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ได้อะไรมาก็เอามาทำเจ้าภาพก็หาน้อยเต็มทนตั้งแต่โควิดมา ถ้าผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพก็เรียนเชิญเลย ทำคุณให้กับแผ่นดิน บูชาคุณแผ่นดินให้กับบุรพมหากษัตริย์ มันเป็นอานิสงส์มหาศาลเลยนั่นคืออานิสงส์แห่งความกตัญญู อานิสงส์แห่งความรักชาติพระศาสนานี่คืออานิสงส์มหาศาล ร่วม กันมาสร้างมาทำให้ระลึกถึงว่า แผ่นดินบ้านเมืองมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าไม่ได้พระเจ้าตากสินมหาราชประเทศไทยเราคงจะไม่ใช่ประเทศไทยแน่นอนอาจจะเป็น เมืองของใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นเผ่าพันธุ์นอกเหมือนอย่างไทยใหญ่เหมือนอย่างมอญเหมือนอย่างกะเหรี่ยงซึ่งไม่มีประเทศอยู่ เพราะฉะนั้นที่เรามีประเทศไทยอยู่นั้นต้องฟันธงเลยว่าเพราะพระเจ้าตากสิน เอาละค่ายวัดพิชัย ในเพลานั้นข่าวการศึกและค่ายวัดชัยวัฒนารามโดนถูกตีแตกอีกทั้งพญาเพชรบุรีนั้นก็ต้องมาเสียชีวิต หน้าที่ยุทธการ ปากแม่น้ำ คือตายคาแม่น้ำเลย หลังจากนั้นแล้ว ภายในกรุงศรีอยุธยาก็เกิดการ ปล้นสะดม มีไส้ศึกปล้นสะดมผู้คนนั้นต่างก็หนีออกอีก คือหนีข้าศึกคือเหมือนหนีเสือป่าจระเข้หนีเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาก็มาโดนถูกคนในกรุงศรีอยุธยาในแก๊งพวกอามาตย์ขี้ช่อทั้งหลาย หรือพวกโจรก็ดีหรือพวกที่อดอยากก็ดี บางคนต้องเล็ดลอดหนีออกมาติดสินบนให้กับพม่าอีกหรือพม่าก็รับมาให้เป็นไส้ศึกว่าเป็นยังไงอะไรคือพม่าเนี่ยเวลาเห็นคนไทยหนีออกมาจากกรุงศรีพม่าเขาไม่ได้ฆ่านะตอนนั้น พม่าเขาจะเรียกมาสอบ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  ยิ่งหนีมากเท่าไหร่เขายิ่งชอบเขาเปิดทางเลย คนก็ค่อยหนี ความลับในกรุงศรีอยุธยาก็มากขึ้นและการสื่อสารจากพม่าจากคนในกรุงศรีอยุธยาก็ติดต่อกันเพื่อจะตีหักชิงให้จงได้ ส่วนค่ายพญาตากนั้นก็ประคอง จนมาถึงช่วงสำคัญที่ผมบอกว่าคำอธิษฐานจิต คือในวัดพิชัยเนี่ยมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งดั้งเดิมในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลย แต่ตอนหลังนี่เขาได้พอกปูนปิดทำบูรณะขึ้นมาใหญ่ขึ้นแต่องค์จริงอยู่ข้างใน ท่านผู้ชม ผมจะทำสารคดีเกี่ยวกับเรื่องราวแรงอธิษฐาน โบสถ์วิหารใน วัดพิชัยสงคราม ในจังหวัดกรุงศรีอยุธยา ในค่ำคืนนั้นก่อนที่จะตีชิงหักออกมาเนี่ย ในวันที่ 3 มกราคม ปีพ.ศ. 2310 พญาตากนั้น ใคร่ควรเล็งเห็น ตึกตอง ท่วนทีดีแล้ว ครั้งจะกลับเข้าไปในกรุงศรี ก็เกรงว่าจะมีภัย เพราะข่าว จากเสือหมอบแมวเซา ก็ได้แจ้งมาว่า มีอามาตย์ บางฝ่ายใส่สีให้ร้าย พญาตาก ขณะเดียวกันถ้าเข้าไปก็เกรงว่าจะโดนถูกใส่ร้าย แล้วก็โดนถูกประหาร บ้างก็ว่าเป็นสารลับจากพระเจ้าเอกทัต ให้ตีฝ่าออกไปนำกองทัพจากด้านบูรพาอาคเนย์เข้ามาช่วยกู้กรุง บ้างก็ว่าอย่างนี้เอาเป็นอันว่าอาจารย์ฟันธงว่าพญาตากเล็งเห็นแล้วว่าเข้าไปในกรุงศรีก็ตาย ดีหลายประการใด ตีชิงฝ่าออกไปตายเอาดาบหน้าเถิด หากแม้รอดชีวิตกลับมาแล้วไซก็ยังจะมีโอกาสกำลังกอบกู้บ้านเมืองคืนกลับมา ได้เป็นแน่แท้ ที่นี้คนเราสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะทำเลิกเนี่ยเอาเลิกเอาชัยเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือ เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ อะไรจะยึดเหนี่ยวจิตใจได้ดีไปกว่า คุณพระคุณเจ้า นั่นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และในวัดพิชัยก็มีพระพุทธรูปเนี่ยสำคัญอยู่องค์หนึ่ง ในค่ำคืนนั้นก่อนที่จะตีชิงฝ่าออกไปนั้น พญาตาก พระเชียงเงินหอกแดง หลวงพิชัยอาสา ขุนอภัยภักดี หลวงพรมเสนา และนายทหารไทยจีนอีกร่วม300ชีวิต ได้ตัดสินใจแล้ว ขอพรขอน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ และอธิษฐานจิต หากการครั้งนี้ ตีชิงหักพม่าออกมาได้แล้วไซ ก็จะย้อนกลับมากู้บ้านกู้เมืองกลับคืนให้จงได้ และนี่ก็คือตำนาน ปฐมเหตุ ของแรงอธิษฐานจิต จึงได้ตีฝ่า ทั้ง4ด่าน5ตำบลฝ่าออกมาจนถึง บ้านพานกที่กับผมได้สร้างปืนใหญ่กับท่านผู้ชมไปถวายที่อนุสาวรีย์ที่บ้านพานก เส้นทาง17กิโลเมตรระหว่างทางตะลุมบอลตีกันตั้งแต่คลองชนะมาจนถึงวัดสามบัณฑิตมาจนถึง บ้านข้าวเม่า เพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่านมาที่ผมทำรายการ ผมย้อนกลับมาสู่ ลมหายใจและคำอธิษฐาน ดังนั้นท่านผู้ชมที่ร่วม และได้ฟังรายการของอาจารย์ ท่านจะอธิษฐานอะไร ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่ท่านได้สร้าง แต่สิ่งหนึ่งในเพลานั้น ก่อนที่จะแหกหัก ออกไปแล้วกลับมากู้บ้านกู้เมืองนั้น พระเจ้าตากสินหรือพญาตาก ก็ได้ เอาเหล่าทหารกล้าตายทั้งหลายเข้าไปพระอุโบสถหลังเก่านั้น และได้จุดธูปอธิษฐานเสี่ยงทาย และสัตว์อธิษฐานเสี่ยงทายนั้นในสัตว์อธิษฐานเสี่ยงทายและ คำสาบานนั้นก็คือ ทุกผู้ทุกคนทุกนาม จะมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน ภายในวิหารนั้นจะไม่มีไอ้อีผู้ใดทรยศหักหลังกับพญาตากและจะกอบกู้บ้านเมืองด้วยกันทั้งสิ้น และพญาตากก็จะไม่ได้ทอดทิ้งบ่าวไพร่บริวารที่ร่วมติดตาม กอบกู้ ทำร้ายร่างกายหรือประหารชีวิตเขา อันนี้คือตำนานปฐมเหตุของคนที่ร่วมรบร่วมสู้กันมาและ ทั้งผู้ทุกนามนั้น ก็ได้ตายจากกันโดยสัตย์สาบานที่มีต่อกันอย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นพญาพิชัยดาบหักพระเชียงเงินหอกแดง หลวงพรมเสนาคันสอนทะลุอกขุนอภัยดาบคู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่า สถานการณ์ที่ผ่านมาที่ผมได้เปิดคัมภีร์ของพระเจ้าตากสินมหาราช จนมาถึงที่ผมกำลังจะพูดว่าปฐมบทจริงๆเลยเนี่ยของแรงบันดาลใจเลยมันเป็นแรงบันดาลใจและคำอธิษฐานแรงบันดาลใจณที่วัดพานกคำอธิษฐานณที่วัดพิชัย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในท่ามกลางระหว่างศึก ต้องเข้าใจนะท่านผู้ชมว่าค่ายต่างๆที่ผมได้พรรณนามาทั้งหมด20กว่าค่ายนั้นได้ถูกพม่าตั้งค่ายล้อมและบางค่ายนั้นก็ตะลุมบอลกันหลายคืนหลายเพลา จนเสียให้แก่พม่าไปหมด เหลือแต่ค่ายของพญาตาก แต่ผู้เดียวเดี่ยวโดดเท่านั้นเองที่จะทำยังไงที่จะฝ่าฟันและเอาไพร่พลทั้งหลายออกมาจากวงล้อมพม่าได้นี่ยังไงล่ะท่านผู้ชม นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำไม ผมจึงต้องติดตามเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมหาราช และนำสู่สายตาต่อท่านผู้ชมและได้นำ ศรัทธา กตัญญูต่อแผ่นดิน ผมจึงบอกว่าถ้าไม่มีพระเจ้าตากสิน ประเทศไทยจะไม่มี ผมยืนยันได้เลย ดังนั้นสิ่งที่เราทำแล้วเราเดินกันอยู่ทุกวันนี้ให้นึกถึงคุณแผ่นดินกันเอาไว้ ไอ้นักการเมืองไอ้นักเลือกตั้งทั้งหลายมึงฟังกู มึงหัดอายฟ้าดินบ้าง บรรพบุรุษกอบกู้บ้านเมืองเอาเลือดพีเอาชีวิตพี ก็ให้พวกมึงมีอยู่มีกินมีใช้ มึงทำอะไรก็ให้คิดถึงบ้าง สักวันหนึ่ง พวกมึง จะสาแก่ใจในการกระทำของพวกมึงทั้งสิ้น ฝากเอาไว้สำหรับอาทิตย์นี้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีสถิต100 ปีพันปีก็มีคนเอ่ยถึงพระนามท่านโอมสิโนราชาเทวะ